เรือดำน้ำเป็นหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารที่น่าทึ่งที่สุดในโลก และวันนี้ Auto Kingdom จะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือดำน้ำสุดล้ำจากกองทัพเรืออินเดียที่มีชื่อว่า INS Samrat ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกลับที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือในภูมิภาคเอเชียใต้ INS Samrat เป็นเรือดำน้ำพลังงานดีเซลไฟฟ้า ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจทั้งในทะเลลึกและใกล้ชายฝั่ง มันสามารถปฏิบัติการเงียบเชียบดุจเงาของฉลามใต้ทะเลลึก โดยที่ศัตรูไม่อาจรู้ตัวการออกแบบของเรือลำนี้มีความทันสมัย ใช้เทคโนโลยีล่าสุดทั้งในด้านระบบขับเคลื่อน ระบบนำทางและระบบอาวุธ ซึ่งทำให้ INS Samrat กลายเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของอินเดีย ตัวเรือมีความยาวประมาณ 70 เมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 6.5 เมตร น้ำหนักรวมเมื่อดำลึกอยู่ที่ประมาณ 1,800 ตัน ซึ่งขนาดนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของเรือดำน้ำยุทธวิธีขนาดกลาง ทำให้สามารถซ่อนตัวจากระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จุดเด่นของ INS Samrat คือระบบขับเคลื่อนแบบดีเซลไฟฟ้า ซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการชาร์จแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ และจากนั้นใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนใต้น้ำ ทำให้เกิดเสียงรบกวนน้อยมากจนแทบจะตรวจจับไม่ได้ในสภาพใต้น้ำ ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญของเรือดำน้ำยุคใหม่ นอกจากนี้ INS Samrat ยังมีความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตอร์ปิโดปล่อยจากท่อยิงใต้ทะเล หรือขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำ รวมไปถึงระบบต่อต้านอากาศยานและระบบรบแบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันไม่เพียงแค่เป็นเรือดำน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นฐานรบเคลื่อนที่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องทะเล ภายในตัวเรือมีระบบควบคุมที่ล้ำสมัย พร้อมห้องควบคุมหลักที่เปรียบเสมือนสมองของเรือ มีหน้าจอแสดงข้อมูลจากโซนาร์กล้องใต้น้ำระบบนำร่อง และระบบควบคุมอาวุธแบบเรียลไทม์ ลูกเรือที่ปฏิบัติงานมีจำนวนประมาณ 35-40 นาย และต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพราะการทำงานในสภาพแวดล้อมใต้ทะเลที่จำกัดไม่ใช่เรื่องง่าย การออกแบบโครงสร้างของ INS Samrat นั้นเน้นความแข็งแรงทนทานสามารถดำดิ่งลงไปในระดับความลึกกว่า 300 เมตร และสามารถปฏิบัติการต่อเนื่องได้เป็นเวลาหลายวัน ซึ่งทำให้เรือลำนี้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวน การสอดแนม และการโจมตีเป้าหมายสำคัญของศัตรูแบบฉับพลัน แม้ว่าเรือดำน้ำ INS Samrat จะไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดสู่สาธารณะเนื่องจากเหตุผลด้านความมั่นคง แต่จากข้อมูลที่มีอยู่เราสามารถสรุปได้ว่ามันคือหนึ่งในหมากสำคัญของอินเดียในการเสริมสร้างอำนาจทางทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญระดับโลก ด้วยกำลังทางทะเลที่เพิ่มขึ้นของหลายประเทศในภูมิภาค อินเดียจึงจำเป็นต้องเสริมสร้างความสามารถของกองทัพเรือ และเรือดำน้ำอย่าง INS Samrat ก็คือคำตอบของยุทธศาสตร์นี้ นอกจากนี้มันยังสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับเรือรบผิวน้ำและเครื่องบินลาดตระเวนทำให้เกิดเครือข่ายการป้องกันและรูปแบบบูรณาการอย่างสมบูรณ์แบบ การมีอยู่ของ INS Samrat ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศของอินเดียเอง โดยเรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทภายในประเทศภายใต้โครงการ Make in India ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของรัฐบาลอินเดียในการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ในด้านความปลอดภัยและความอยู่รอดของลูกเรือ INS Samrat ก็ไม่ละเลยมีระบบกรองอากาศระบบควบคุมความดันระบบไฟฟ้าสำรองและมาตรการความปลอดภัยระดับสูง ในกรณีฉุกเฉินลูกเรือสามารถหลบหนีจากเรือดำน้ำได้ตามมาตรฐานสากล และมีการฝึกซ้อมเหตุการณ์จำลองอยู่เป็นประจำ แม้ว่าเรือดำน้ำจะดูเหมือนเครื่องจักรเหล็กไร้อารมณ์ แต่แท้จริงแล้วมันคือการรวมเอาศาสตร์ทางวิศวกรรม เครื่องกลไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และจิตวิทยาการอยู่ร่วมกันในพื้นที่แคบมารวมไว้ในที่เดียว INS Samrat จึงไม่ใช่เพียงแค่เรือรบแต่คือผลงานทางเทคโนโลยีที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการควบคุมและอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่สุดขีดของโลก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์และการทหาร INS Samrat ถือเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมขององค์การผสมผสานระหว่างนวัตกรรม วิศวกรรมและยุทธศาสตร์ได้อย่างลงตัวและนี่คือสิ่งที่ทำให้เรือดำน้ำลำนี้กลายเป็นที่จับตามองของนานาประเทศในเวทีโลก ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Kingdom เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษเกี่ยวกับยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ